แล้วแกะแกะแกะแล้ว
ตะตะเจ
มาเอามาให้อันนินแกะให้ครับ
แกะ
เจ
ไหนดาต้องขอบคุณใครบ้าง
นาบู
อ่ะขอบคุณย่าปู่อ่ะขอบคุณครับ และต้องขอบคุณคุณตาคุณยายด้วยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับคุณตา ก้มด้วยครับ ก้มด้วยครับ ขอบคุณครับ คุณยาย ขอบคุณครับคุณยายลูก ก้มด้วยครับ อ้าวก้มด้วยครับ
อ่ะใส่หมวกครับ
มุย
โอ้เท่มากเลยอ่ะ เท่มากเลยอ่ะ
อ้าวครับทหาร
โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้อาอาออกให้เดี๋ยวให้อันนี้เราออกให้เอาออกให้หลานเดี๋ยว
ใส่
ดาต้องเอาออกด้านหน้าลูกเอออย่างนี้ปุ๊บ
เอา เอา เอาใส่หมวก
เอาออกด้านเอาออกด้านหน้าเอาออกด้านหน้า
เอาเอาเชือกออกเอาเชือกออกก่อนครับ
เออแค่นั้น ไม่แล้วมันมีอีกชิ้นหนึ่งไหนอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหน
ต่อไปแล้ว
ต่อแล้วเหรอ
อืม
แล้ว
อ๋อ
ด้วย
โอ
โอ้โห้ โอ้
ต่อยแก้ว
อ๋อ
แล้วต่อ
ครับ
ต่อ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
ใจหนี บ
โอู้โห ชอบมากไหมครับ
ต่อ
อืม หมวกอ่ะเดี๋ยวให้อนินเขาเอาอันนี้ออกให้ไหมล่ะจะได้ไม่รัดคอเอาเชือกหรือว่าเอาแบบนี้
คือ
เอาเชือกออกไหม
คือ อม
เอาออกนะอ่า เราจะได้ใส่ได้
อาจารย์ใจ ฮะอม
ครับ
อม มู
ใส่หมวกไหมครับ
ตา ไอ แล้ว
ใส่แล้ว
เท่มากเลย ผิดฟัง
นี่
ใช่ ใช่เลย อันนี้เราเตรียมหลบดีๆนะทหาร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 
ปีศาจ
กาดยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้บังเอิญบังมาเกิน
อือหืออือหือ อือหืออือหือ
มันก็ตอบตอบโจทย์เราทุกอย่างแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จครับ
อ่ะมาแล้ว โอ้โหโอ้โห
ดีใจ
อันนี้อันนี้หลบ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 
ดีใจ รวมทั้งอำเภอทั้งจังหวัดเลยครับ ครับ
หลบหลบหลบให้ดีหลบให้ดี
จัดงานฉลองผู้ว่าจัดงานฉลองให้ครับ
ที่บอกว่าตอนนั้นเกเรอะครับ
ครับ
เกเรยังไงล่ะครับ
ก็จากจบมสามเนี่ยผมก็ได้ไปเข้าเรียนในระดับเทคนิคครับเรียนสายอาชีพแต่ว่า ในช่วงวัยรุ่นผมก็
โอ้โห โอ้โห
ไม่ค่อยจะการเรียนเท่าไหร่แล้วก็
โอ้โห
เที่ยวกินเหล้าอะไรประมาณนี้ตามภาษาวัยรุ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าเรียน เอ่อหลังจาก
สุดยอดเลยไหมครับอันเนี้ย
ปวชสามแล้วเนี่ยก็คือ เราก็กลับมาอยู่บ้านเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคือเราแต่เราได้เห็นเพื่อนๆในในห้องชั้นเรียนเราเนี่ยคือเขาไปเรียนต่อ
อื ม อ้าว อ้าว
ไปเรียนต่อปวส
อ้าว
ไปเรียนปริญญาตรี
อ้าว
แต่เราเองก็อยู่บ้าน
น้องด้าเหรอ
เราเรียนต่อ